ครับนักลงทุนครับผมยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการสรุปข่าวและวิเคราะห์กราฟโดย ATFX นะครับผม สำหรับวันนี้ครับข่าวในตารางเนี่ยดูแล้วเหมือนจะไม่มีอะไรนะแต่จริงๆมันมีนะครับตอนนี้มี story หนึ่งที่เขากำลังเล่นกันอยู่นอกตารางนะครับผมเอาล่ะ ขอสรุปก่อนว่าวันนี้มีอะไรที่ต้องติดตามดูบ้างนะครับ ประเด็นวันนี้นะครับจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับเฟดนะครับผม หรือธนาคารกลางสหรัฐนะครับ มันมีข่าวสำคัญออกมาข่าวนี้ครับท่านนักลงทุนครับผมว่า ประธานเฟดนะครับสาขา ของ Boston นะครับกับ Dallas นะครับสองท่านนี้ประกาศลาออกนะครับผมสองท่านนี้มีความสำคัญยังไงครับผมสองท่านนี้นะครับ เขาเป็นคนที่มีสิทธิ์ในการโหวตขึ้นดอกเบี้ยหนึ่งท่าน นะครับผมเมื่อมีการประกาศลาออกแบบนี้มาเนี่ย ทำให้ภาพรวมทิศทางของนโยบายเฟดเปลี่ยน เล็กน้อยนะครับเล็กน้อย คือ <coughs> ตอนนี้มีสองท่านนะครับคือคุณโรเบิร์ตแคปแลนนะครับกับคุณของทาง โรเซนเกรนนะครับผมสองท่านนี้ประกาศลาออกจากการเป็นประธานเฟดนะครับสองท่านนี้ได้ให้เหตุผลว่าเป็นประเด็นเรื่องสุขภาพ นะครับผมยังไงก็ตามครับสองท่านนี้มีข่าวช่วงนี้อยู่อีกข่าวหนึ่งครับผมคือประธานเฟดนะครับคุณแคปแลนนะครับของ Dallas นะครับผม มีประเด็นเรื่อง ใช้มีการซื้อขายเก็งกำไรในปี 2020 ครับผม แผนเดิมเนี่ยคือเขาว่าจะมีการเกษตรกันในปีหน้านะครับแต่ว่า <coughs> ด้วย story นี้เนี่ย กดดันเฟดค่อนข้างหนักเลยนะครับในเรื่องFOMC meeting ล่าสุด พาเวลเองก็โดนถามเรื่องนี้เหมือนกันนะครับก็ได้ตอบว่าเรื่องนี้เป็น serious matter มากๆเป็นเรื่องที่จริงจังและต้องมีการคุยเรื่องกฎระเบียบเพื่อไม่ให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นอีก ถามว่าเหตุการณ์แบบนี้มีความรุนแรงยังไงคือให้ลองคิดอย่างนี้ครับนักลงทุนครับ ประธานเฟดแต่ละสาขาเนี่ยเขารู้ว่าเขาจะพูดอะไรนะครับและ เมื่อมีการเขารู้ว่าเขาจะพูดอะไรเนี่ยถ้ามันมีการตัดสินใจซื้อขายเก็งกำไรเนี่ยค่อนข้างปฏิเสธได้ยากครับว่าเขาไม่ได้ใช้ข้อมูลที่เขารู้ข้างในนะครับมันเป็นเรื่องของจรรยาบรรณการลงทุนครับผมคือ ถ้าคนที่มีตำแหน่งเนี่ยสามารถตัดสินใจชี้เป็นชี้ตายได้เนี่ยมามีส่วนร่วมในการเทรดด้วยเนี่ยมันจะส่งผลให้มีเรื่องของผลประโยชน์เบื้องหลังนะครับผมการพูดการอะไรเนี่ยอาจจะส่งผลให้การสถานะของเขามีกำไรก็ได้ นะฮะเลยเป็นประเด็นค่อนข้างร้อนเลยครับตั้งแต่ตอนก่อนประชุม FOMC รอบก่อนแล้วนะครับผม ก็คือของคุณแคปลันเนี่ยมีข่าวเรื่องนี้นะครับผมอีกท่านหนึ่งคือคุณโรเซนเกนก็มีข่าวเรื่องนี้เหมือนกันนะครับผม คือ <coughs> พอมีเรื่องนี้มาเนี่ย สรุปเลยแล้วกันนะครับประเด็นก่อนหน้านี้ที่เราคุยกันว่าเฟดเนี่ยจะมีการปรับขึ้นดอกเบี้ยนะครับผมในปี 2022 ครั้งหนึ่งและ 2023 นะครับภาพนี้อาจจะเปลี่ยนไปนะครับเนื่องจากคุณโรเซนเกนที่มีสิทธิ์โหวตในปีหน้า มีการประกาศลาออกไปก่อนนะครับส่วนของทาง Boston เนี่ยคืออันนี้เขาไม่ได้มีสิทธิ์ในการโหวตปีหน้าอยู่แล้วนะครับผมคราวนี้ คนใหม่ที่จะเข้ามาแทนเนี่ยเขาก็มีชื่อเสียงในทางที่ว่าไม่ค่อยอยากให้ขึ้นดอกเบี้ยเท่าไหร่นะครับ ดังนั้นภาพมันเปลี่ยนละ นะฮะที่เราคิดกันว่าจะขึ้นดอกเบี้ยเร็วๆเนี่ยอาจจะไม่ได้ขึ้นเนื่องจากมีการเปลี่ยนสมาชิกนะครับผมดังนั้นครับข่าวในตารางวันนี้ครับเรื่องของ FOMC member นะครับคุณอีแวนนะครับผมคุณพาวเอลนะครับ การที่เขาสองคนนี้ออกมาบอกเนี่ยอาจจะมีความคืบหน้าเรื่องการเปลี่ยนสมาชิกอะไรจะต้องลองดูติดตามเรื่องนี้นะครับผมเพิ่มเติมนะครับเรื่องนี้นะฮะเรื่องที่2นะครับผมจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับข่าวในตารางแล้วนะฮะก็จะมีข่าวประกาศเรื่องของ Trade Balance นะครับของทางสหรัฐอเมริกานะครับแล้วก็มีเลข Retail Sale เมื่อเช้านะครับของออสเตรเลียที่ประกาศมาลดลงน้อยกว่าคาดนะครับผมถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีนะเริ่มมีการสัญญาณการฟื้นตัวของเศรษฐกิจออสเตรเลียนะครับผมยังไม่ได้ลงลึกนะว่า sector ไหนที่ปรับตัวขึ้นมานะครับถ้าลงลึกเพิ่มเติมแล้วผมจะส่งข่าวให้ในห้องไลน์ภาพรวมของ ATFX ให้แล้วกันนะครับ เอาละฮะประมาณนี้ก่อนครับข่าวประเด็นสำคัญเรื่องนี้นะฮะ สรุปสั้นๆการเปลี่ยนตัว Fed Member ครับคือสิ่งที่นักลงทุนต้องจับตามองเพราะการเปลี่ยนตัวรอบนี้อาจจะส่งผลต่อนโยบายดอกเบี้ยได้ครับผมเดี๋ยวยังไงมันจะมีประเด็นอื่นเรื่องของการขยายเพดานหนี้นะครับกับข่าวเรื่องเลือกตั้งเยอรมันนะฮะเดี๋ยวให้คุณมิ้วคุณหนุ่มมาเล่าสอบประเด็นนี้ให้ฟังแล้วกันนะครับ
ขอบคุณคุณจ๊อบนะคะ ก็อันนี้จะเป็นสรุปจากบทวิเคราะห์ของดร.กำพล ดิเรกสมบัตินะคะ ก็เป็นเรื่องการทำ QE จากที่เป็นประเด็นที่เล่นเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะคะสู่การ ลุ้นว่า debt ceiling lifting นะคะ จะขยายเพดานหนี้ได้หรือเปล่านั่นเองนะคะ ถ้าใครทราบนะคะ ก็เมื่ออาทิตย์ที่แล้วเนี่ยก็จะมีการประชุม FOMC แล้วก็ได้ข้อสรุปมาแล้วว่าจะมีการเริ่มทำ QE คาดการณ์ว่าประมาณเดือนพฤศจิกาเนาะ แล้วก็จะ ยุติการทำ QE ในกลางปีหน้านะคะ แล้วก็เรื่องการขึ้นดอกเบี้ยนะคะ ก็อย่างที่คุณจ๊อบพูดเล่าไปเมื่อกี้นะคะ แล้วอีกประเด็นก็เรื่องเงินเฟ้อเนาะ แต่เขาก็บอกว่าเงินเฟ้อเนี่ยยังเป็นเรื่องชั่วคราวนะ แต่ว่าประเด็นที่จะเล่นในสัปดาห์นี้นะคะ ก็ตอนนี้นะคะเขากำลังเล่นเรื่องประเด็น debt ceiling อยู่นะคะ ซึ่ง debt ceiling เนี่ยก็เป็นประเด็นใหม่นะ จริงๆก็ทุกท่านเนี่ยน่าจะได้ยินกันบ่อยๆในช่วงนี้นะคะ จริงๆน่าจะได้ยินทุกปีแหละ ก็ไม่ใช่เป็นประเด็นใหม่อะไรนะคะ เพราะว่าเขาจะเล่นกันเกือบทุกปีประมาณปลายไตรมาส 3เนี่ยนะคะ เพราะว่าถ้าหากการยกเพดานหนี้เกิดขึ้นไม่ทันเนี่ย ก็อาจจะทำให้หน่วยงานของรัฐบาลกลางสหรัฐเนี่ยต้อง shutdown นะคะ หรือว่า temporary government shutdown นะคะ ซึ่งจริงๆแล้วเกิดขึ้นบ่อยนะ เกือบ100ครั้งเลยนะคะ ตั้งแต่จบสงครามโลกครั้งที่2นะคะ ก็มีการ shutdown ตั้งแต่ไม่กี่วันยาวไปจนถึง6สัปดาห์นะคะ ทีเนี้ยตลาดก็ค่อนข้างเคยชิน แต่ว่าเขาอาจจะเอามาเป็นประเด็นเล่นนะคะ ถ้าสมมุติว่าไม่สามารถขยายเพดานหนี้ได้ทันนะคะ จริงๆกำหนดเส้นตายนะ ก็ปีงบประมาณใหม่ก็น่าจะเริ่มวันที่1ตุลาคมนะ เราก็ต้องดูว่าทางสภาของเกสเนี่ยเขาจะผ่าน ร่างกฎหมายผ่านอะไร แล้วก็ขยายเพดานหนี้ได้ทันไหมนะคะ ทีเนี้ยมันจะมีเรื่องความซับซ้อนมากขึ้นตรงที่ว่าการขยายเพดานหนี้ครั้งนี้นะคะ จะผูกเข้ากับแผนการกระตุ้นเศรษฐกิจด้านการปรับปรุงโครงสร้างพื้นฐาน แล้วก็ทรัพยากรบุคคลในระยะปานกลาง แล้วก็ระยะยาวของประธานาธิบดีโจไบเดนนะคะ ถ้าใครจำได้นะคะ แผนนี้ก็คือชื่อ The American Job Plan แล้วก็ The American Family Plan นะคะ ซึ่งมูลค่าสูงถึง 3.5 ล้านล้านนะ มันผูกมาด้วยกันนั่นเองนะคะ มันเป็นประเด็นต่อเนื่องกันนะ ซึ่งโครงการมหาศาลขนาดนี้มันก็ต้องมีการขึ้นภาษีด้วยนะคะ ก็ต้องผ่าน ร่างผ่านการอนุมัติงบประมาณอะไรทั้งหมดมาด้วยกันนะคะมันก็เลยซับซ้อนอยู่ตอนนี้นะคะว่าจะผ่านหรือว่าไม่ผ่านเนาะแล้วก็ความซับซ้อนเนี่ยก็ยังเพิ่มเติมอยู่ที่คุณแนนซี่เปโลซีนะคะคนนี้เป็นประธานสภากลางของ สภาล่างของพรรคเดโมแครตนะคะเขาอยากจะให้การผ่านร่างกฎหมายเนี่ยได้รับการสนับสนุนจากริพับลิกันนะคะคือพูดง่ายๆคืออยากจะผ่านแบบปกติโดยปกติเนี่ยต้องได้รับเสียงสนับสนุนจากริพับลิกันเนี่ยประมาณ10เสียงนะทีนี้ก็เลยเป็นประเด็นว่าจะผ่านมาได้หรือเปล่านะคะเพราะว่าถ้าผ่านแบบพิเศษเนี่ยก็คือเดโมแครตเนี่ยสภาล่างโหวตขึ้นมาก็ขึ้นมาที่สภาสวได้เลยนะ ที่ Senate ได้เลยนะคะแต่ว่าอันนี้ก็คือเขาอยากจะให้ผ่านแบบปกตินะคะทีนี้เราก็ต้องติดตามดูนะว่าข่าวเนี่ยจะเป็นประเด็นกระทบกับตลาดหรือไม่นะคะว่าจะผ่านได้หรือไม่ ภายในสัปดาห์นี้นะคะก็คือวันที่1ตุลาเนี่ยก็เป็นวันศุกร์นี้นั่นเองนะคะถ้าสมมติว่ามีแนวโน้มที่จะไม่ผ่านนะเขาอาจจะเอาประเด็นนี้มาเล่นแล้วก็กระทบกับตลาดหุ้นอเมริกาได้ด้วยนะคะก็เรารวมๆเนี่ยมิจะเล่าประมาณนี้ก่อนแล้วกันเนาะเพราะว่าอย่างที่ทุกท่านทราบกันมันยังไม่กระทบตลาดแต่ว่าคิดว่าอาทิตย์นี้เล่นประเด็นนี้แน่ๆนะคะส่วนการเลือกตั้งเยอรมันแล้วก็การวิเคราะห์กราฟนะคะเดี๋ยวส่งต่อให้คุณหนุ่มเลยค่ะ
ได้เลยครับขอบคุณคุณมิวด้วยนะครับก็สำหรับของผมเป็นการอัปเดตครับในเรื่องของการเลือกตั้งเยอรมันนะครับหลังจากที่นายกรัฐมนตรีนะครับของเยอรมันนะครับที่ครองตำแหน่งมากว่า16ปีหรือว่า4สมัยนะครับได้ประกาศลาออกนะครับแล้วก็ตอนนี้ก็จะเป็นการเริ่มต้นของยุคสมัยใหม่แล้วนะครับ คือตอนนี้มันยังยากที่จะคาดเดาครับว่าใครจะได้เป็นรัฐบาลแต่ว่าคีย์สำคัญเลยนะครับคีย์สำคัญเลยก็จะมีอยู่2พรรคด้วยกันนะครับก็คือพรรคกรีนนะครับแล้วก็พรรคประชาธิปไตยเสรีนะครับหรือว่า FDP นั่นเองนะครับต้องมี2พรรคนี้นะครับเป็นพรรคร่วมในการจัดตั้งรัฐบาลนะครับซึ่งเขาเก็งกันไว้ครับว่าพรรคที่จะมาเป็น หัวเรือใหญ่นะครับหัวเรือใหญ่ตรงนี้นะครับจะเป็นพรรคโซเชียลเดโมแครตนะครับแล้วก็คนที่จะมาเป็นนายกรัฐมนตรีต่อไปเนี่ยอาจจะเป็นคนที่ชื่อว่าคุณโอลาฟโชนะครับซึ่งก่อนหน้านี้ครับดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีกระทรวงการคลังมาก่อนนะครับแล้วก็ช่วยกันทำให้เยอรมันนะครับฝ่าฟันวิกฤตเศรษฐกิจแล้วก็วิกฤตในเรื่องของโคโรนาไวรัสนะครับ ออกกลับมาได้นั่นเองนะครับนี่ก็เป็นตัวเก่งนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นครับยังมีคู่แข่งอยู่นะครับก็คือ เป็นของ พรรคนะครับ เป็นของพรรค สักครู่นะเป็นของพรรคเดี๋ยวผมหาไม่เจอ เป็นของสหภาพประชาธิปไตยคริสเตียนนะครับที่นำโดยคุณอามินนะครับลาเชตนะครับตรงนี้ก็ต้องรอลุ้นกันต่อไปครับว่าจะออกมายังไงแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นครับ ทางนักเศรษฐศาสตร์ครับยังคาดการณ์ว่าไม่ว่าใครก็ตามที่ จะเข้ามาเป็นรัฐบาลนะครับแต่ว่าพรรคสองพรรคที่ผมบอกไปก่อนหน้านี้นะครับพรรคกรีนกับพรรคFDP นะครับพรรคประชาธิปไตยเสรีนะครับ จะเข้ามามีบทบาทแล้วก็นำนวัตกรรมใหม่ๆเข้ามาทำให้ประเทศเนี่ยสามารถเติบโตขึ้นไปได้ครับโดยที่เขามองว่าภายในปีนี้นะครับอัตราการเติบโตของเยอรมันนะครับจะโตขึ้น 2.6% นะครับแล้วก็โตขึ้น 4.6% ในปีหน้านะครับอันนี้คือเป็นสิ่งที่นักเศรษฐศาสตร์คาดการไว้นะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องราวของการเลือกตั้งของเยอรมันนะครับต่อมาครับเป็นในเรื่องของน้ำมันนะครับน้ำมันมีการปรับตัวขึ้นอย่างรุนแรงนะครับเหตุผลหลักๆนะครับที่มีการปรับตัวขึ้นก็คือ supply นะครับที่มันน้อยลงนะครับมันไม่สัมพันธ์กันกับ demand ที่ต้องการใช้นะครับทำให้ตอนนี้นะครับบีบ ราคาน้ำมันเนี่ยบีบตัวขึ้นมาเรื่อยๆนะครับค่อยๆปรับตัวขึ้นมาเรื่อยๆแต่ว่าตอนนี้ ไม่ว่าจะเป็น Brent หรือว่า WTI นะครับราคาอยู่ค่อนข้างสูงนะครับตอนนี้ WTI อยู่ที่75เหรียญต่อบาร์เรลนะครับ Brent นะครับอยู่ที่79เหรียญต่อบาร์เรลนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ย นะครับมันยังไม่มีประเทศที่ออกมาบอกว่าจะเพิ่มกำลังการผลิตเข้ามามากพอที่จะกดดันราคาน้ำมันนะครับ มีข่าวนะครับเข้ามาว่า ประเทศอย่าง ไนจีเรียนะครับไนจีเรีย แล้วก็แอฟริกานะครับแองโกลาพวกนี้นะครับพยายามที่จะ ให้โควต้านะครับพยายามที่จะขอโควต้าให้ตัวเองเนี่ยผลิตน้ำมันเพิ่มขึ้นนะแต่ว่ายังไม่มีข่าว confirm ออกมานะครับว่าได้เพิ่มมาเท่าไหร่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยทำให้ตอนนี้นะครับ supply น้ำมันยังเท่าเดิมนะครับแต่ว่าความต้องการมันเพิ่มขึ้นนะครับทำให้ตัวของ Goldman Sachs นะครับ ปรับคาดการณ์นะครับคาดการณ์ราคาน้ำมันสิ้นปีนี้นะครับ Brent นะครับมีโอกาสที่จะขึ้นไปแตะที่90ดอลลาร์ต่อบาร์เรลนะครับ อันนี้เนี่ย นักลงทุนต้องระวังนะนักลงทุนต้องระวังนิดนึงถ้าคิดว่าราคาของน้ำมันเนี่ยมันขึ้นมาเกือบถึงจุดสูงสุดของก่อนหน้าของปี 2018 แล้วนะครับนี้คิดใหม่นะครับราคาอาจจะพุ่งขึ้นไปแตะเกินได้นะเพราะว่า high เดิมของปี 2018 นะครับมันอยู่ที่ 86 เหรียญนะฮะ Goldman Sachs คาดการไว้ที่ 90 เหรียญนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย WTI เนี่ย ตามขึ้นไปแน่นอนนะครับโดยที่ถ้าเกิดเราดู time frame week นะครับตอนนี้กำลังจะ break high ขึ้นไปแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยขา short ระวังตัวให้ดีนะครับยังไม่มีทีท่าว่า ราคาน้ำมันจะปรับตัวลดลงมาเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวที่มัน relate กับน้ำมันโดยตรงนะครับแล้วเราสามารถเทรดได้และเป็นคู่สกุลเงินนะครับแน่นอนว่าตรงเป็น Canadian dollar นะครับ Canadian dollar มาดูนะครับตอนนี้ราคานะครับปรับตัวลงมากว่า 280 pip แล้วนะครับ ถึงแม้ว่า dollar index จะแข็งค่าก็ตามนะครับ แต่ว่า Canadian dollar แข็งค่ากว่านะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ผมแนะนำนะ ถ้าเกิดว่าจะเทรดช่วงนี้นะ ช่วงนี้เป็นช่วงที่ประกาศนโยบายอัตราเงินเฟ้อไปหมดแล้วนะครับ ตลาดซึมหมดเลยนะครับ แล้วก็แทบจะไม่มีแรงซื้อขายนะครับ ตัวที่น่าสนใจในช่วงนี้นะ ในช่วงเดือนนี้เลยนะครับ จะเป็นแคนาดานะ Canadian dollar นะครับ การเคลื่อนไหวของ Canadian dollar เนี่ยมันจะค่อยเป็นค่อยไปนะครับ แต่ว่าไปทีหนึ่งเนี่ยจะไปยาวมากๆนะครับ ทีนี้นะครับถ้าเกิดว่าเราจะเทรดนะ UCAD นะครับหาจังหวะเทรดเอาเองนะ แต่ว่าผมจะให้ TP ไว้นะครับ TP แน่นอนว่าต้องเป็น low เดิมตรงนี้นะครับ low เดิมตรงนี้นะครับ น่าสนใจ อีกประมาณ 100 pip นะระยะนะครับ เพียงพอที่จะให้เราสามารถเก็บเกี่ยวทำกำไรได้นะครับ หรือเราจะไปดูตัวอื่นที่มา relate กันนะครับ อย่างเช่นยูโรนะครับยูโรเทียบกับ Canadian dollar เหมือนกันนะครับ ตรงนี้เป็น triple top นะครับ ตรงนี้เลยนะครับ ตอนที่มันขึ้นมาทำตรงนี้ยังไม่มีใครคิดว่าราคามันจะสามารถปรับตัวลดลงมาได้ขนาดนี้นะครับ แต่ตอนนี้สัญญาณชัดเจนนะฮะสัญญาณชัดเจนนะครับ การที่เราจะเข้ามาเทรดก็มีอยู่2 2 3อย่างที่จะเข้ามาตัดสินใจได้ อย่างเช่น ถ้าเกิดเราจะเทรด ECAD ใช่ไหมครับ เราตั้งธงไว้ก่อนว่าเราจะกด short นะครับ ทีนี้นะครับ ราคามันไม่มีการย่อเลย เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะทำได้ตอนนี้ก็คือการเทรดแบบ break out นั่นเองนะครับ อย่างแรกที่เราเห็นก็คือมี low เดิมนะครับ อย่างที่ 2 ก็คือลองลาก เส้น trend line ที่เป็นเส้นเฉียงดูครับนะลากจากจุด low นะครับ ไปจนถึง higher low นะครับ ถ้าเกิดว่า ตัดตรงนี้ได้นะ ตัดตรงนี้ได้ก็อาจจะพิจารณานะครับ follow นะครับ follow ไล่ราคาลงมาได้นะครับ ตรงนี้ก็ใกล้ใกล้เคียงกับจุดที่เราจะสามารถตัดสินใจได้ แต่อย่าลืมครับเป็น time frame week นะครับ ถ้าเกิดคุณกดตัดสินใจกด short sell ไปแล้วเนี่ย จะต้อง ทนกับความผันผวนของราคานิดนึงนะครับ อันนี้ก็ฝากไว้นะครับตัวเนี้ยตัวที่น่าสนใจเป็น Canadian dollar นะครับนะตัวอื่นยังเฉยๆนะครับแม้กระทั่งทองเองนะทองก็ยังวิ่งอยู่ในกรอบราคายังไม่ไปไหนนะครับ เมื่อวานนะครับมีวิ่งลงมาแตะนะฮะแตะโซนล่างนิดนึงนะครับ ประมาณ 1,747 ตอนนี้ก็ปรับตัวกลับขึ้นไปแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ทองแนะนำว่าให้ดูรอดูก่อนนะครับ แล้วก็รอดูว่าราคามันจะ หลุดแนวรับหรือว่าแนวต้านฝั่งไหนไหมแล้วเราค่อย follow ทีหลังนะครับเนี่ยแต่ตัวที่เทรดแล้วปลอดภัยและมีโอกาสทำกำไรมากที่สุดก็จะเป็นพวก Canadian dollar เนี่ยอย่างตรงนี้นะครับ อย่างตัวปอนด์เทียบกับ Canadian dollar ตรงนี้ก็เตรียมที่จะ break low นะครับ ถ้าเกิดว่ามัน break low ได้นะครับ เราสามารถกด short sell follow ได้นะครับ อีกอันนึงก็คือผมใช้ตัว Auto Chartist ครับมาช่วยในการ หาจับจังหวะการเทรดนะครับเขาก็จะมีอันนี้เป็น time frame 30 นาทีเนาะอันนี้ก็จะเป็น triangle นะครับ ราคาก็เบรกทะลุ triangle ลงมาแล้วนะครับ แต่ว่า ตัว UCAD ของ Auto Chartist เนี่ยจะเป็นการเทรดระยะสั้นนิดนึงนะครับ ก็คือเพิ่งเบรกออกมาได้ประมาณชั่วโมงหนึ่งนะครับ กว่าเราจะลงคลิปนี้นะผมไม่แน่ใจว่าราคามันจะไปไหนแล้วนะ ถ้าเกิดว่าราคายังอยู่แถวนี้อยู่สามารถ follow ได้นะครับ TP คือเป็นกรอบสีเทาครับ เป็นกรอบ rectangle สีเทานี้นะครับ ราคาตั้งแต่ 1.2592 นะครับ จนถึงประมาณ 1.2560 โดยประมาณครับนะประมาณ 28 pip ถึง 45 pip นะครับ ฝากไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับตัวที่น่าสนใจแล้วก็การสรุปข่าวจาก ATFX นะครับ เดี๋ยวพบกันใหม่วันพรุ่งนี้นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ